กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ 7 ปริศนาลึกลับที่โด่งดังของโลกที่แท้จริงถูกเฉลยไปนานแล้ว บนโลกเราใบนี้มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับปริศนาลึกลับที่ยังถูกกล่าวอ้างว่ายังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งถูกเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ในความเป็นจริงแล้วปริศนาบางอย่างที่เราคิดว่าลึกลับนั้นถูกเฉลยไปนานแล้ว วันนี้เราจะหยิบยกปริศนาที่คุณคิดว่ายังไม่ถูกไขเหล่านี้มาเฉลยให้คุณได้ฟังกันว่าแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไร เรื่องแรกการหายไปของชาวมายา นี่คือหนึ่งในการล่มสลายของอารยธรรมที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ชาวมายาดูเหมือนจะละทิ้งอารยธรรมที่ซับซ้อนของพวกเขาและหายตัวไปในป่าอเมริกากลาง มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งโยงไปถึงการมาของมนุษย์ต่างดาว จนกระทั่งในปี 2005 มีทฤษฎีที่ได้รับการยืนยันในเรื่องนี้ อารยธรรมมายาพังทลายลง เนื่องจากภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาทำเอง ชาวมายาโค่นต้นไม้จำนวนมากจนทำให้แห้งแล้ง พวกเขาต้องเจอกับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ลดลง จนทำให้พวกเขาต้องละทิ้งดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์ เพื่อย้ายถิ่นฐานไปหาอาหารต่อไป เรื่องที่ 2 หินเดินได้เองในหุบเขาเดธวัลเลย์นี่คือปริศนาที่ถูกพูดถึงกันมานานกว่า 100 ปี เกี่ยวกับหินที่สามารถเคลื่อนที่ได้เองในเขตพื้นที่แห้งแล้งของหุบเขาเดธวัลเลย์จากร่องรอยที่เกิดขึ้นบนพื้นดินสรุปได้ว่ามันเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่มีร่องรอยการรบกวนของมนุษย์หรือสัตว์ใดๆทั้งสิ้น มีทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ตั้งแต่ลม ฝน แรงดึงดูด สนามแม่เหล็ก คนมือบอน หรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาว แต่สุดท้ายทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบความลับที่ทำให้ก้อนหินเคลื่อนไหวได้ในปี 2011 นักวิจัยได้ติดตั้ง GPS เอาไว้ที่ก้อนหิน 15 ก้อน และคอยเฝ้าดูพวกมัน 2 ปีต่อมาพวกเขาพบว่าเมื่อเดธวัลเลย์เจอกับพายุฝนในฤดูหนาวที่เกิดขึ้นได้ยาก น้ำฝนจะไหลลงสู่พื้นดินที่ราบเรียบ และกลายเป็นน้ำแข็งในชั่วข้ามคืน ส่งผลให้เกิดเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่รอบๆก้อนหิน ในตอนเช้าเมื่อน้ำแข็งละลายและเริ่มแตกออก ประกอบกับลมที่พัดแรง ส่งผลให้ก้อนหินที่อยู่บนแผ่นน้ำแข็งจะถลายไปได้ไกลบนพื้นที่ราบ และเมื่อน้ำแข็งละลาย เราก็จะไม่พบหลักฐานใดๆ เหลือเพียงแค่ร่องรอยที่หินเคลื่อนที่ทิ้งเอาไว้ จนเป็นปริศนาให้มนุษย์งุนงง และเรื่องที่ 3 เสาเหล็กโบราณที่ไม่ขึ้นสนิม เสาเหล็กแห่งเดลี คือเสาเหล็กโบราณที่มีความสูง 23 ฟุต ที่ถูกพบในหมู่โบราณสถานกุตุบถูกสร้างขึ้นราวปีค.ศ. 450 และมันสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นสนิม จนมีคนโยงไปว่ามันอาจถูกสร้างโดยมนุษย์ต่างดาวอีกเช่นเคย แต่จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์พบว่าเสาเหล็กนี้ถูกเคลือบด้วยชั้นบางๆที่เรียกว่าไมสไวท์โดยเป็นสารประกอบของเหล็กออกซิเจนและไฮโดรเจน ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้เหล็กเกิดสนิมได้ ซึ่งถือว่าเป็นความรู้ที่น่าทึ่งของคนโบราณที่คิดค้นสิ่งเหล่านี้ได้ และเรื่องที่ 4 UFO ตกที่รอสเวลล์ ย้อนกลับไปในปี 1947 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีวัตถุประหลาดตกใส่ไร่แห่งหนึ่งใกล้กับเมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก และผู้คนต่างเชื่อว่ามันคือยานอวกาศที่มาจากนอกโลก รวมถึงทฤษฎีที่ว่ารัฐบาลสหรัฐพบกับนักบินที่มาจากนอกโลก และนำตัวพวกเขาไปเก็บเอาไว้ตรวจสอบอย่างลับๆ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งที่โด่งดัง และถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานในขณะที่รัฐบาลสหรัฐออกมาประกาศว่ามันคือบอลลูนตรวจอากาศธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันคือบอลลูนระดับสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบการทดสอบปรมาณูของโซเวียต ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความลับสุดยอดในระหว่างช่วงสงครามเย็นณตอนนั้น ทางออกที่ดีที่สุดคือการปล่อยให้ทฤษฎีสมคบคิดเรื่อง UFO แพร่ออกไป และมันก็ได้ผลมานานหลายทศวรรษเลยทีเดียว เรื่องที่ 5 ความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา นี่คือทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ 20 เกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบินและเรือบริเวณสามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้ จากรายงานระบุว่ามีเรืออย่างน้อย 50 ลำและเครื่องบิน 20 ลำที่หายไป โดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ แน่นอนว่ามีทฤษฎีมากมายที่เป็นสาเหตุของเรื่องนี้ เช่น มันเป็นพื้นที่สนามแม่เหล็กโลกแปรปรวน มีฟองก๊าซมีเทนที่ปะทุขึ้นมาอย่างฉับพลัน มีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ มีมนุษย์ต่างดาวที่คอยจับตัวผู้คนไปทดลอง หรือแม้แต่บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเมืองแอตแลนติสที่สาบสูญ แต่ประเด็นที่มาหักล้างเรื่องนี้ไม่ใช่การอธิบายเหตุผลที่เรือและเครื่องบินหายไป แต่สิ่งที่ตอบเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดก็คือสถิติการหายไปของเรือและเครื่องบินที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่แตกต่างจากที่อื่น และข่าวเรื่องเบอร์มิวดาก็ถูกสื่อในขณะนั้นสร้างกระแสอย่างต่อเนื่อง เพราะมันเป็นข่าวที่ผู้คนให้ความสนใจและขายได้นั่นเอง สำหรับเรื่องที่ 6 ฟอสซิลแมมมอธเพศตัวเมียหายไป นักวิทยาศาสตร์สับสนว่าเหตุใดฟอสซิลแมมมอธที่ถูกพบ70%เป็นตัวผู้ ส่วนฟอสซิลตัวเมียเป็นสิ่งที่หายากมาก ในปี 2017 พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งสวีเดนพบว่าสาเหตุของเรื่องนี้เกิดมาจากชีวิตที่น่าสงสารของแมมมอธตัวผู้ เมื่อพวกมันโตเต็มวัยก็จะถูกไล่ออกจากฝูงโดยผู้นำที่เป็นตัวเมีย จากนั้นตัวผู้ในวัยหนุ่มก็จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือจับกลุ่มเป็นแก๊งหนุ่มโสด ซึ่งพฤติกรรมของตัวผู้เหล่านี้จะมีความเสี่ยงในการไปติดอยู่ในหลุมยุบหรือบึงมากขึ้น จนนำไปสู่โอกาสในการเป็นฟอสซิลนั่นเอง และเรื่องที่ 7 เนสซี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส ตำนานว่าไว้ว่าเป็นเวลาเกือบ 1,500 ปี ที่ผู้คนรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในทะเลสาบเนส ในประเทศสกอตแลนด์ แต่มันกลายเป็นกระแสหนักขึ้นตั้งแต่ปี 1933 หลังจากมีการสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลสาบแห่งนี้ 1 ปีต่อมาโรเบิร์ตวินสันศัลยแพทย์ชาวอังกฤษได้อ้างว่าเขาถ่ายภาพสัตว์ประหลาดในตำนานนี้ได้ มันกลายเป็นภาพที่โด่งดังที่สุดจนทำให้ผู้คนหลงเชื่อมากมาย โดยในปี 2012 มีการสำรวจและพบว่าชาวสกอตแลนด์ 1 ใน 4 คนเชื่อว่าเนสซี่มีจริง จนกระทั่งในปี 2019 ทีมนักวิจัยจากนิวซีแลนด์นำตัวอย่างน้ำจากทะเลสาบเนสไปวิเคราะห์และศึกษา DNA ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่ที่นั่น โดยพวกเขาไม่พบหลักฐานของไดโนเสาร์ ปลาสเตอร์เจียน ปลาดุก หรือฉลาม หรือ DNA ของสัตว์ใดๆก็ตามที่พวกเขาไม่รู้จัก พวกเขาพบแค่ DNA ของปลาไหลมากมายที่นี่ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาพบก็คือ European conger ปลาไหลชนิดหนึ่งที่ถูกพบได้ในทะเลสาบทั่วไปในยุโรป ซึ่งมันอาจยาวได้ถึง 7 ฟุต และหนักถึง 60 กิโลกรัม และมันอาจทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นเนสซี่ได้มากที่สุด หรือหากมีสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่านี้แสดงว่ามันไม่ทิ้ง DNA เอาไว้เบื้องหลัง ยังมีปริศนาลึกลับที่ถูกนำมาเฉลยแบบนี้อีกมากมายครับ แล้วเราจะกลับมาในภาคต่อไป กดติดตามช่องไทยบันเทิงไว้ คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ